นิสเท่าไหร่ copper ทองแดงเท่าไหร่สังกะสีเท่าไหร่ แอล อี ต่างๆที่ว่าว่านเกสรร้อยแปดอะไรต่างๆมันสามารถแยกธาตุออกมาเป็นเป็นตัวเลขขึ้นมาให้เป็นรูปธรรมเข้าไปอีก พอเรามีของผมไปแล้วเนี่ยธรรมชาติประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์หยอดน้ำยาก็แล้วและให้สมบูรณ์แบบครบเครื่องมีเครื่องตัวนี้ตรวจเข้าไปอีกสมบูรณ์แบบเลยครับ และเป็นที่ยอมรับเพราะว่ายิ่งต่างชาติเนี่ยต่างชาติเขายอมรับเป็นรูปธรรมเป็นตัวเลขถูกไหม คือเราบอกว่าพระองค์นี้แท้ พระสมเด็จพระระฆังองค์นี้แท้ แต่ถ้าคนอื่นเขาดูไม่เป็นอ่ะแท้ยังไงอ่ะ ไม่ทราบว่าแท้อย่างไรแต่ทีนี้ถ้าเรามีตัวเลขกำกับว่าเนี่ยได้ผ่านการผู้เชี่ยวชาญดูให้แล้วผ่านกระบวนการพระแท้มาแล้วแล้วมาผ่านสุดท้ายมาผ่านวิทยาศาสตร์สรุปให้เป็นตัวเลขออกมาเลย ครอบคลุม มันเป๊ะลงไปตรงนี้เลยทำให้พอยื่นปั๊บต่างชาติต่างเขาประกอบกับมีผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เครื่องมือวิทยาศาสตร์สามารถสรุปได้ดังนี้ ต้องอย่างนี้พระแท้ต้องมีมวลสารนี้มวลสารนี้กี่รายการเท่านั้น ถ้าพระไม่แท้จะมวลสารก็ไม่เหมือนกันถูกไหมครับแต่ละวิธีการการดูพระแท้ไม่แท้ พอจะเข้าใจบ้างไหมครับตรงนี้ ได้เริ่มเริ่มสนใจมั้งยัง <laughs> นี่ครับมีคำถามไหมครับ
ขออีกคำถามหนึ่ง